ตอนที่ผมซื้อมาใส่ใหม่ๆนะครับมันไม่ได้นิ่มขนาดนี้นะมันจะออกแข็งๆนิดนึงนะครับแล้วหนังมันก็จะลื่นๆหน่อยนึงพอใช้งานไปวันสองวันนะครับรู้สึกปลอกหุ้มนี่มันจะนิ่มลงนะครับมันโดนแดดนะครับโดนความร้อนตัวยางนิ่มลงจนถึงทุกวันนี้นะครับใช้มาเป็นปีสองปีแล้วนะสีมันก็ยังคงสดใสอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่ซีดไม่จางสัมผัสก็ยังคงนิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าตัวหนังด้านนอกเนี่ยผลิตจากหนังคาร์บอนไฟเบอร์ครับเวลาใช้งานมันก็เลยนิ่มขึ้นเรื่อยๆครับโดนแดดก็ยิ่งนิ่มนะครับ ด้านในก็จะเป็นปลอกยางแบบนี้นะครับ สัมผัสแล้วนุ่มครับ ไม่ลื่นมืออีกด้วยนะทุกวันนี้หนึบเลยนะฮะจับนี้ถนัดเลยนะครับไม่ลื่นมือแล้วก็นิ่มด้วยฮะคนที่ซื้อไปใหม่ๆอาจจะยังไม่คุ้นชินนะครับกับการจับปลอกหุ้มพวงมาลัยแบบนี้พอใส่ไปสักพักหนึ่งคุ้นชินแน่นอนฮะตัวปลอกหุ้มไม่หลวมนะครับฟิตกระชับแน่นปึ๊กเลยนะฮะหมุนพวงมาลัยไม่ได้ไปแต่ปลอกหุ้มนะครับไปทั้งพวงมาลัยด้วยนะครับตัวนี้มั่นใจได้เลยว่าแน่นฟิตกระชับแน่นอนครับสำหรับคนที่ อยากจะซื้อไปหุ้มนะครับรุ่นไหนก็ใส่ได้นะครับรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับใส่ได้หมดนะครับใส่ได้ทุกรุ่นยกเว้นพวงมาลัยแต่งใส่ไม่ได้นะครับพวงมาลัยแต่งเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้นะครับมันจะใส่ไม่ได้แต่ถ้าพวงมาลัยเดิมๆจากโรงงานเนี่ยใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ